ไส้มันขยับ
ทุกคนครับตอนนี้ไส้กระสือมันพยายามจะหนีนะ ท่านไป
ไปไปไป
สองสองสองทางกันเลย
ไป เฮ้ยดีดีดี
โอ้ มันดิ้นมันดิ้นเองเมื่อกี้ทุกคน
ดีๆนะท่านนะดีๆนะ เหมือนเจ้าตัวมัน กำลังเรียก เรียกเรียกไอ้เนี่ย ชิ้นส่วนของตัวเองกลับไปอ่ะ
ท่านท่านท่าน ยังไม่ทันเรียกเลยมันมาแล้วอ่ะ
ลากไปแล้ว
ผีกินผีแล้วมึงพี่งานนี้มันมันจัดเลยผม
สวัสดีครับอยู่กับผมสายลมพาลุยนะครับวันนี้ ผมไม่ได้มาคนเดียวอีกเช่นเคยนะมากับสอนนะครับ
ครับสวัสดีครับพี่ๆครับ
อืมวันนี้เราทั้งสองคนแวะเวียนกลับมาที่ ถ้ำคนป่านะครับ
ถ้ำคนป่า
เราจะนำไซส์กระสือที่เราได้จากเมื่อคืนนะจะนำมาให้กอลัมใช่ไหมท่าน
ใช่ใช่
อืมซึ่งเราเดินทางมาค่อนข้างที่จะเย็นมากแล้วนะครับใกล้จะมืดแล้วนะโอเคเดี๋ยวเรารีบประกอบอาหารกันดีกว่านะครับก่อนที่จะมืดจะค่ำมากกว่านี้นะ
ไปท่านพร้อมลุย
โอเคไป พร้อมเลย
ไป
ก่อนที่จะไปชมคลิปของผมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดติดตามให้กับเราทั้งสองคนด้วยนะครับ ไปครับ
เดี๋ยวเอาไปย่างกัน ไป มา วับ อุ้ย
อ้าว
แซม
สองตัว
ข้างนี้ข้างนี้ไปถึงไหนแล้วเนี่ย อ๋อ
ร้อนเลย
ยัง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 ไม่ได้ท่าน
อืม
มาเดี๋ยวรอให้สุกกันดีกว่า มาเลยครับทุกคนมาพลิกปลากันโอ้โหท่าน
ว้าว
อ่าเหลืองอลาม
ร้อนเลยดิ
นะเหลืองอลามนะครับอันนี้ยังไม่ต้องพลิกหรอกอันนี้อ่าที่หลัง
เออโอเค
โอ้เดี๋ยวมาดูตอนที่มันสุกแล้วจะน่าทานขนาดไหนนะพี่นะ
ใช่ครับ วันนี้เรามี ปลาเผาด้วยนะครับนี่นะ สองตัวนะซึ่งเราซื้อปลามาจากตลาดนะครับ อืม สองตัวใหญ่ๆเลยนะครับ เสียดายที่ แม่ค้าลอกเกล็ด ออกไปแล้วนะครับจริงๆถ้ามีเกล็ดมันจะดีมากๆเลยนะ ไม่รู้ว่าความเค็มของเกลือจะจะเข้าไปในเนื้อปลาหรือเปล่านะ โดยปกติแล้วมันจะมีเกล็ดปลาด้วยนะครับ บรรยากาศตอนนี้คือเย็นเข้ามาทุกทีแล้วนะครับ ไม่รู้ว่าวันนี้ฝนจะตกหรือเปล่านะ อืมแต่ว่าฟ้าครึ้ม เข้ามาพอสมควรเลยนะครับ บริเวณรอบถ้ำก็เงียบเหงานะ ก็ไม่มีอะไรเคลื่อนไหวเลยนะครับ รู้สึกว่าจะไม่มีใครอยู่นะ อาจจะเป็นเพราะว่า ผู้ที่อาศัยอยู่ในถ้ำนั้น อาจจะ ออกไปหากินอาหารนะครับ อืม นี่นะ เงียบเหงามากๆเลยนะ ไม่รู้ว่าวันนี้ฝนจะตกหรือเปล่านะครับก็ต้องรอลุ้นกันอีกทีนะ ถ้าตกผมก็ได้นำไฟชีตมาด้วยนะครับ น้ำหลังจากที่ฝนไม่ได้ตก ลดลงไปค่อนข้างที่จะเยอะเลยนะครับวันก่อนน้ำเพิ่มขึ้นเยอะเลยนะแต่ตอนนี้ น้ำลดลงไปเยอะพอสมควรเลยนะครับ พี่ๆเห็นฝั่งนู้นไหม นู่น น้ำแห้งแล้วนะครับฝั่งนู้นนะ ปกติตรงนั้นจะมีน้ำด้วยนะครับ โอ้ เราทั้งสองคน ประกอบอาหารกันเสร็จแล้วนะครับ
อืม
เมนูหลักๆของเราวันนี้ก็จะเป็นปลาเผานะ แล้วก็มีน้ำจิ้มด้วยนะครับ
อืม
น้ำเอ่อแล้วก็จะมีมาม่านะครับไว้ซดน้ำนะอืมคอจะได้ไม่คอจะได้ไม่แห้งนะครับ มาชิมกันดีกว่าว่า รสชาติอาหารของเราวันนี้จะเป็นยังไงจะเป็นยังไงกันบ้างนะ
มา
อืม
ชิมดูท่านมันมานเลย
ขอเป็นปลาเผาก่อนนะ
เอาไปเยอะๆเลยท่าน
ปลาเผาหน่อย อืมเนื้อ ชิมสักนิดนึงอืม อืม อร่อยมาก
อร่อยนะท่านนะ
ใช้ได้ละ อืมมาม่า อืม อืม
กลมกล่อมนะท่านนะ
อืม
อืม
สุดยอดเลย มาท่านกินข้าวดีกว่า
มา
มา
อืม เดี๋ยวปลาเนี่ยสุดยอดเลยท่าน กลับไปพรุ่งนี้ต้องทำกินที่บ้านเลย
อืม อืม
อืม แต่อร่อยจริง ปลา ลองกินเยอะๆนะ ไม่เอาเลยท่าน
เฮ้ย เห็น
เป็นไปได้ยังไงวะ
แปลกมากเลย แสงสีแดงนะ มันมาอีกแล้วนะครับ
บอกนักนักวิทยาศาสตร์ไทยต้องอึ้ง นะมันเป็นไปได้ยังไงกันที่ แสงเกิดขึ้นในปอดในในในลำไส้ในอะไรของเรา ถ้าเราลองนึกถึงตัวเราดูดิ ลองนึกถึงตัวเราดูดิท่านมันเกิดขึ้นได้ยังไง
อืม แปลกมาก
ลองส่งไปดิ
มันจะดีเหรอ มันจะไม่เป็นอันตรายใช่ไหม
เหมือนว่ามันพยายามจะหนีนะ ทุกคนมันขยับนะ มันขยับนะครับผมเหมือนมันพยายามจะหนีนะ คุณลองถือก่อน
เฮ้ย
ของแรงขึ้นหรอเหมือนว่ามันพยายามจะหนีนะ
ไส้มันขยับ
ลองส่องให้ผมด้วยนะ เหมือน ทุกคนครับตอนนี้ไส้กระสือมันพยายามจะหนีนะ หันไป
ไปไปไป
สองจงสองทางกันเลย
ไป
เดี๋ยวเดี๋ยวเอาไม่เดี๋ยว มันสั้นมันสั้น โอ๊ย
เฮ้ยดีดีดี
มันดิ้นมันสั้นเอง
โอ้ย
ลม มันสั้นเอง
ใช่มันสั่นเอง นี่นะ
ต้องรีบรีบเอาขึ้นไปโยนให้ฉีกที่ มาพี่มา
ขึ้นลำบากนะพี่นะ แป๊บนึงนะท่าน
ลงมา
แป๊บนึงนะผมพยายามขึ้นไป
มันมันดิ้นใหญ่นะ
ขึ้นยากนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเอา
เดี๋ยวขึ้นไปก่อน
มา ขึ้นมาขึ้นมา
มาขึ้นมา
โอ้ มันดิ้นมันดิ้นมันดิ้นเองเมื่อกี้ทุกคน ลงขึ้นมากันเร็ว
มันน่าจะหนี มันพยายามจะหนี
มันหยุดดิ้นไปแล้ว ขนาดปอดมันหายไปเสี้ยวหนึ่งนะพี่นะผมตัดปอดมันไปเสี้ยวหนึ่งนะครับผม
มา
เอาเถอะนะ
ถึงแล้ว
ท่านถือถือผม
มา
จะโยนลงไปข้างล่าง อ่าอ่าอ่า
ดีๆนะท่านนะดีๆนะ เหมือน เหมือนเจ้าตัวมัน กำลังเรียก เรียกเรียกไอ้เนี่ย ชิ้นส่วนของตัวเองกลับไปอ่ะ
เหม็นมาก
โคตรเหนื่อย เขาเหม็นด้วยเหมือนกับว่า เจ้าตัวกำลังเรียก ชิ้นส่วนของตัวเองกลับไปอ่ะ ใช่ไหม
เป็นไปได้เหรอท่าน
อืม
มันเรียกชิ้นส่วนมันเลยเหรอ
อืม
ทำอย่างนั้นได้เลยเหรอ
น่าจะใช่เพราะว่าไอ้วันที่เราตัดไอ้วันนั้นอ่ะท่านอย่าลืมเลย หัวมันหายไป
หัวแล้วก็ผมมันหายไป
หัวแล้วก็ผมแล้วก็ไส้มันอ่ะหายไป
อืม
เราแค่ส่วนเดียว
อืม
อืม
แต่เรียกให้ผีออกมากินมันไม่รู้หรือเปล่าวะ ไอ้ผีชั่ว กะ ท่านท่านท่าน ยังไม่ทันเรียกเลยมันมาแล้วอ่ะ
เหรอ เอา
ท่านระวัง
เอา เอาไปเลย ลากไปแล้วอะ
ผีกินผีเลยมึงพี่งานนี้มันมันจัดเลยผมบอกให้ผีกินผีนะครับ
ไปแล้ว
กินให้หมดนะ มึงกินให้หมดนะ
โอ้ยเสียงกรับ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 เลย
มันกินตรงนั้นเลยเหรอ มันไม่เอาไปกินข้างในเลยเหรอ มันกินตรงนั้นเลยเหรอ
เสียงกินมันกรุบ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 กรับเลย
นอนนิ่งเลยพี่ นอนนิ่งเลยมันกินอยู่ปะวะ
ท่านได้ยินไหมเสียงกินอะ เสียงกินอะ
เสียงกินแต่หัวไม่ขยับเลย
นิ่งมากเลย นี่ ไปแล้วท่าน ไปแล้ว
ได้ยินเสียงกินไหมทุกคน ใครได้ยินเสียงกินมั้ง
ชัดมาก
ผมไม่กล้าเข้าไปแล้วผมเห็นแบบนี้ ขนาดของดิบ
หายไปแล้ว
ขนาดอันนี้มันยังกินได้ขนาดนี้
หายไปแล้ว โคตรชัดอะ
เอาไงดีท่าน
เราต้อง เราดูสถานการณ์ว่าจะมีอะไรมากกว่านี้หรือเปล่า มันจะมาก่อกวนเราหรือเปล่าไอ้ตัวเนี้ย
มันไม่ชอบออกจากถ้ำเท่าไหร่นะ
เหรอ
ปกติมันจะอยู่แต่ในถ้ำตลอดเลยไอ้กอลัมน์ผีร้ายตัวเนี้ยนะ เฮ้ย
เฮ้ย กลัวมันมาก่อกวนไง
เอาไงอะท่าน
ยังไงดีเอาไปเราไปตั้งหลักไหม
กลับไปตั้งหลักที่แคมป์ดีกว่า
โอ้ย ลงไปก่อนเลยนะ โคตรร้อนเลย <coughs> นี่นะครับพี่ๆหลังจากที่เรากลับมาจากถ้ำเรานั่งพักได้สักแป๊บหนึ่ง ก็มีปูตัวหนึ่งนะเดินเข้ามาหาเรานะครับนี่นะ เป็นปูเผือกนะครับนี่
ปูเผือกหรือปูแก่ไม่รู้ท่าน
ก็ไม่แน่ใจนะ แต่ว่าสีมันแปลกมากเลย อยู่ดีๆเขาก็คลานมาหาเรานะ
ใช่
ซึ่งเราไม่ได้ตั้งใจที่จะจับมันมาเลยนะครับ
อืม
เดี๋ยวเราก็จะปล่อยมันไปนะ
อืม
เราจะไม่ ฆ่ามันหรือว่าจะไม่ทำร้ายมันนะครับ
ดูขามีกี่ขาหนึ่งสองสามสี่ สี่หนึ่งสี่สี่สองแปดแปดเก้า
แปด
เฮ้ยแปดถ้ารวมกันนี่ก็สิบสิบพอดีเลย
อ่าใช่สิบ
สมบูรณ์มากเลยนะเหมือนตัวมันสมบูรณ์มากเลยนะ
ตัวใหญ่มากเลย
ตัวใหญ่แล้วก็แขนขาครบสมบูรณ์
ท่านเคยเห็นไหม
ปูสีขาวเผือกๆยังไม่เคยเห็น
ใช่ไหม
เนื้อแน่นมาก
ครั้งแรกเหมือนกันใช่ไหม
อืม
ผมก็ครั้งแรกนั่นเนี่ยผมผมครั้งแรกเหมือนกัน
อืม
เดี๋ยวเราปล่อยมันไปดีกว่า
อืม อืม
นี่นะพี่เราปล่อยมันไปนะเราเราจะไม่ยุ่งกับมันนะ อืม ดูมันไปแล้วนะครับ แรกๆมันคลานเข้ามาหาเรานะ นี่ตอนนี้เราจะปล่อยมันไปนะครับ มันกำลังคลานไปแล้วนะครับไม่รู้ว่า ไม่รู้ว่ามันจะคลานไปไหนนะ
มันคลานลงน้ำมาสิท่านนะจะคลานไปไหน
มันกำลังไปแล้ว
ปล่อยมันไปนะพี่นะ
ตัวใหญ่มากเลย เราทั้งสองคนได้เดินทางกลับมาที่พัก ของเราแล้วนะครับ ผมรู้สึกว่าในบริเวณแถวนู้นเหมือนมีเสียงอะไรเลยนะครับ คล้ายเป็นเสียงเดินนะไม่รู้ว่าใครมาเดินอยู่แถวนั้นนะครับ อาจจะเป็นตัวประหลาดก็เป็นได้นะตัวประหลาดที่ นำไส้ของ ของ ของกระสือเข้าไปกินนะครับ โอ้ วังเวงมากๆเลยนะ โชคดีที่เรามากันสองคนนะครับ ถ้ามาแค่คนเดียวคือ บอกเลยว่าวังเวงนะแล้วก็น่ากลัวมากๆนะครับ แล้วสิ่งที่ผมน่าแปลกใจคือไส้กระสือนะ ไส้กระสือที่เราปักไว้แถวๆนี้นะครับนี่นะตรงท่อนไม้ตรงนี้นะครับ ตรง ต้นไม้ตรงนี้นะเราใช้มีดปักไว้นะครับ อยู่ดีๆแสงก็กระพริบขึ้นมานะแสงสีแดงนะครับ มันเป็นอะไรที่น่า น่าทึ่งมากๆเลยนะ แล้วก็น่าแปลกใจมากเลยนะครับว่า มันกระพริบ ออกมาได้ยังไงนะทั้งๆที่เมื่อคืน เราได้ตัดแยกออกไปส่วนหนึ่งแล้วนะครับ อาจจะเป็นไปได้ว่าเมื่อคืนเรา ตัดมา ได้แค่ส่วนหนึ่งนะ ส่วนคอแล้วก็ส่วนไส้ เรา เก็บมาไม่ทันนะครับมันลอยหายไปเลยนะครับ อืมคอกับไส้แล้วก็เส้นผม หายไปเลยนะครับเราได้กลับมาแค่บางส่วนนะ อืม เป็นเป็นไปได้ว่าเขาอาจจะ เรียกนะเรียกส่วนที่เหลือให้กลับไปนะครับ ผมคิดว่าอย่างนั้นนะ น่าพิศวงมากๆเลยนะครับ คืนนี้เราทั้งสองคนจะเฝ้าดูสถานการณ์อยู่สักหน่อยนะ ไม่รู้ว่าไส้กระสือที่เราได้นำไปให้กับ ตัวประหลาดนะหรือว่าตัวกอลัมน์นะครับ โยนเข้าไปให้นะไม่รู้ว่า ยังสามารถแผลงฤทธิ์ได้หรือเปล่ายังไม่แน่ใจนะครับก็ก็ก็จะต้องรอลุ้นกันอีกทีนะครับ บรรยากาศตอนนี้คือวังเวงแล้วก็อากาศเย็นมากๆเลยนะ อืมเสียงไอก็ผมก็เริ่มไอแล้วนะครับ แพ้ความเย็นนะ โอเคครับเราพบกันอีกทีพรุ่งนี้เช้านะครับ ถ้าคืนนี้ถ้ามีเหตุการณ์อะไรที่มันแปลกประหลาดไปกว่านี้ ผมจะลุกขึ้นมาอัปเดตให้พี่ได้ รับรู้กันอีกทีนะครับ แล้วพบกันใหม่พรุ่งนี้เช้านะครับสวัสดีครับ บายครับ